เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่ 485 มาตรการออกมาแล้ว เฮ้อ ปรมาจารย์หัวเองก็ถอนหายใจตามเขากล่าวตาแก่เอ้ยแกน่าไม่ได้แพ้หรอก ทุกคนมองปรมาจารย์ด้วยความสงสัยหมายความว่าอย่างไรที่ว่าไม่ได้แพ้ บุคคลผู้เป็นแบบอย่างในศาสตร์แห่งแพทย์พจีนแพ้ให้กับเด็กนักศึกษามหาวิทยาลัยจะไม่เรียกว่าแพ้ได้อย่างไร ต่อให้ฉันเป็นฝ่ายประลองเสียเองบางทีอาจจะยังไม่สามารถเอาชนะศิษย์ฉันได้เลยปรมาจารย์หัวยิ้มแห้ง ตึง ผู้ชมทุกคนตกตะลึงมองไปยังปรมาจารย์หัวพวกเขาไม่ได้ฟังผิดไปใช่ไหมหลี่เคอหมิงจ้องมองอาจารย์ของเขาอย่างตื่นตกใจ เขายืนอยู่ข้างปรมาจารย์ฮวงสามารถได้ยินอย่างชัดเจนเสียงของปรมาจารย์หัวนั้นสั่นเล็กน้อยเมื่อเขากล่าวว่าประโยคนี้ออกมา รู้สึกได้ว่ามันมาจากความตื่นเต้นจนกลั้นเอาไว้ไม่อยู่หลี่เจิ้งเต้าเองก็ตะลึงไม่ต่างกับคนอื่นเขาคือคนจากองค์กรแพทย์แผนจีนแห่งชาติ รู้จักกับปรมาจารย์แพทย์แผนจีน10 อันดับต้นของประเทศ และรู้ลึกถึงฝีมือของพวกเขาทั้งหมดว่าแต่ละคนเก่งกาจเพียงใดเขายังรู้สึกได้อีกว่าทั้ง10 คนเป็นจุดสูงสุดแห่งวงการแพทย์แผนจีนแล้ว แต่ตอนนี้เขากลับได้ยินอะไรมา หัวเหรินเชิงปรมาจารย์แผดแผนนี้จันหางชาติกล่าวออกมาว่าเขาก็ไม่อาจเอาชนะลูกศิษย์ของตนได้เอาชนะซูเย่ไม่ได้ ผู้นำทั้ง13ตระกูลอึ้งจนนิ่งสนิทไม่เพียงผู้อาวุโสตระกูลเจิ้งแม้แต่ปรมาจารย์หัวก็เอาชนะเด็กคนนี้ไม่ได้ตลอดเวลาที่ผ่านมา พวกเขาล้วนคิดว่าซูเย่นั้นอ่อนแอล้วนคิดว่าซูเย่ไม่มีความสามารถ แม้ว่าซูเย่จะเอาชนะเด็กรุ่นใหม่ของ13ตระกูลได้พวกเขาก็คิดว่าซูเย่เก่งเพียงในระดับของเด็กรุ่นใหม่ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แค่ซูเย่เอาชนะผู้อาวุโสตระกูลเจิ้งไปได้แต่เขายังทำให้ปรมาจารย์หัวปรมาจารย์แพทย์แผนจีนแห่งชาติอกปากว่าแม้แต่เขาก็เอาชนะไม่ได้ เด็กนักศึกษามหาวิทยาลัยคนนี้แกร่งถึงเพียงนี้ได้อย่างไร ผู้อาวุโสตระกูลเจิ้งที่ยืนอยู่ข้างซูเย่เมื่อได้ฟังคำของปรมาจารย์หัวสายตาของเขาก็สั่นไหวขึ้นมาอย่างควบคุมไม่ได้ เขามองปรมาจารย์หัวจากนั้นมองซูเย่แล้วก็พยักหน้า แพ้ก็คือแพ้ผู้อาวุโสตระกูลเจิ้งกล่าวออกมาอย่างแน่วแน่หันหลังกลับจากนั้นเอ่ยว่าไป กล่าวจบก็เดินออกไปพร้อมผู้นำตระกูลเจิ้งความเจ็บปวดรวดร้าวในหัวใจมีเพียงตัวเขาเท่านั้นที่รู้เขารู้ดีอีกด้วยว่าครั้งนี้เขาพ่ายแพ้ไปอย่างสมบูรณ์ เขาเฝ้ารอวันที่จะได้แก้มือกับปรมาจารย์หัวมาตลอดชีวิตทว่าตอนนี้แม้แต่ศัตรูที่เขาคิดว่าแกร่งที่สุดยังด้อยกว่าซูเย่ ไม่แปลกเลยที่เขาจะแพ้อย่างน้อยหัวเหรินรินเชิงยังละทิ้งการแพ้ชนะได้และยอมรับเรื่องความด้อยกว่าของตน แต่เขานั้นไม่เขายังคงไล่ตามชื่อเสียงและชัยชนะอยู่เพียงมองแค่จุดนี้เขาก็ได้แพ้ไปแล้วแพ้ทางด้านความคิดเมื่อมองเห็นผู้อาวุโสตระกูลเจิ้งเดินกลับมาผู้นำตระกูลทุกคนแห่งแพทย์แผนจีนพื้นบ้านก็เกิดสีหน้าเศร้าหมอง ความหวังสุดท้ายถูกพังทลายลงไม่เหลือชิ้นดี กลุ่มแพทย์แผนจีนพื้นบ้านจะไม่เหลือความหวังอีกแล้วจริงหรือ สวรรค์คงต้องการที่จะกำจัดแพทย์แผนจีนพื้นบ้าน เหอ พอได้เห็นแผ่นหลังของผู้อาวุโสตระกูลเจิ้งและผู้นำทั้ง13ตระกูลที่กำลังเดินจากไปปรมาจารย์หัวก็อดไม่ได้ที่จะถอนใจออกมาอีกครั้ง ช่างน่าสงสาร หลี่เจิ้งเต้าเองก็ถอนใจตาม พวกเขาไม่ได้ต้องการให้แพทย์แผนจีนพื้นบ้านสูญหายไป แต่เรื่องมันดำเนินมาถึงจุดนี้แล้วยากที่จะช่วยเหลืออะไรได้อีก ในขณะนั้นเองรถคันหนึ่งขับตรงมายังสนามแข่งอย่างรวดเร็วและจอด อธิบดีสี่ที่ไม่ได้พบมาเป็นเวลานานก็ลงมาจากรถ เขาถือกระเป๋าเอกสารไว้อย่างตื่นเต้นมองดูสถานการณ์รอบกายและรีบโบกมือพร้อมตะโกนอย่าเพิ่งไปหยุดก่อนมีข่าวดีจะมาแจ้ง อย่าเพิ่งไป ได้ยินเช่นนั้นกลุ่มคนที่กำลังเดินอยู่จึงหยุดลงและหันกลับมามองด้วยความสงสัย พบว่าอธิบดีสี่ถือกระเป๋าเอกสารและวิ่งตรงเข้ามาหาทีละ2939นำเอกสารออกมาจากกระเป๋ามองไปยังกลุ่มแพทย์แผนจีนพื้นบ้านและกล่าวด้วยน้ำเสียงอันตื่นเต้น มาตรการแห่งชาติสำหรับกลุ่มแพทย์แผนจีนพื้นบ้านฉบับล่าสุดออกมาแล้ว แพทย์แผนจีนพื้นบ้านจะสามารถปฏิบัติงานทางการแพทย์ได้แล้ว ประโยคที่สามารถเข้าใจได้อย่างง่ายดายดังเข้าไปในหูของผู้นำตระกูลทั้ง13และผู้อาวุโสตระกูลเจิ้งราวกับฟ้าผ่า ทุกคนนิ่งเงียบจ้องมองอธิบดีสีเขม็งพูดว่าอย่างไรนะขออีกรอบ แพทย์แผนจีนพื้นบ้านจะสามารถปฏิบัติงานทางการแพทย์ได้แล้วอธิบดีสี่ย้ำอีกครั้งเสียงดัง สายตาของผู้นำตระกูลทั้ง13และผู้อาวุโสตระกูลเจิ้งกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งและเพิ่มเติมด้วยความรู้สึกอันน่าเหลือเชื่อ ฮูเร่ พวกเขากระโดดโลดเต้นดีใจ สามารถทำงานทางการแพทย์ได้แล้วจริงหรือ จริงไหมอย่าโกหกนะขอดูเอกสารหน่อย ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับทุกท่านเดี๋ยวผมจะอ่านมาตรการของรัฐที่ประกาศมาให้ฟัง มาตรการแห่งชาติฉบับล่าสุดหมอรู้แจ้งหรือผู้ที่มีความสามารถระดับหมอรู้แจ้งจากตระกูลแพทย์แผนจีนพื้นบ้านนจะมีคุณสมบัติในการปฏิบัติงานทางการแพทย์โดยอัตโนมัติ และจะปรับเอาระบบสืบทอดนำมาใช้โดยนักเรียนคนใดที่เรียนกับทางแพทย์แผนจีนพื้นบ้านเป็นเวลา3ปีติดต่อกันจะสามารถเข้ารับการสอบที่จัดขึ้นสำหรับกลุ่มแพทย์แผนจีนพื้นบ้านโดยเฉพาะ เพื่อจะได้รับใบรับรองคุณสมบัติทางการแพทย์โดยการรับรองนี้จะเหมือนกับใบรับรองของนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาจากทางสถาบันระดับมหาวิทยาลัย และเมื่อร่ำเรียนมาแล้วเกิน 3 ปีพร้อมทั้งมีใบรับรองคุณสมบัติจะสามารถเข้ารับการสอบความชำนาญเฉพาะทางได้ใน 1 เดือนให้หลังเพื่อที่จะได้รับคุณสมบัติในการปฏิบัติงานทางการแพทย์ หลังจากอ่านจบ อธิบดีสี่ก็ยิ้มและมองไปยังกลุ่มแพทย์แผนจีนพื้นบ้าน ยินดีด้วยครับทุกท่าน ผู้นำทั้ง 13 ตระกูลยังคงยืนตาค้าง ฝันเป็นจริงแล้วหรือ ภาครัฐยอมออกมาตรการเพื่อพวกเขาโดยเฉพาะ ประเทศชาติไม่ได้ลืมพวกเรา สีหน้าของทุกคนเต็มไปด้วยความตื่นเต้นดวงตาแดงก่ำ พวกเขาเฝ้ารอวันนี้มาเนิ่นนานเพียงไหน ก่อนหน้านี้พวกเขาเพิ่งรู้สึกได้ว่าความหวังสุดท้ายสำหรับแพทย์แผนจีนพื้นบ้านพังทลายลงตอนนี้พวกเขาได้มองเห็นแสงสว่างเห็นได้ว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความหวังอันแสนสวยงามดุจดั่งดอกไม้ที่บานสะพรั่ง ทำให้พวกเขายังทำใจเชื่อไม่ลง ขอฉันดูหน่อย ผู้นำตระกูลฉินใช้มืออันสั่นเทาไปด้วยความตื่นเต้นรับเอกสารจากมือของอธิบดีสี่มาอ่าน ผู้นำตระกูลที่เหลือเองก็เข้ามาล้อมรอบ หลังจากอ่านพวกเขาทั้งหมดจึงหัวเราะออกมา จริงด้วย นี่มันของจริง ในที่สุดวันที่พวกเรารอคอยก็มาถึงในที่สุดพวกเราก็ผ่านพ้นความยากลำบากมาได้แล้ว สวรรค์มองมาแล้วในที่สุดแพทย์แผนจีนพื้นบ้านก็มีทางเดินไปต่อ ผู้นำตระกูลทุกคนกล่าวออกมาอย่างตื่นเต้นใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำตา พวกเขาเฝ้ารอวันนี้มาอย่างเนิ่นนาน ในตอนนี้ พวกเขาไม่ได้สนใจเรื่องผลแพ้ชนะอะไรอีกต่อไปแล้ว อย่างไรเสียจุดประสงค์ของการท้าประลองทั้งหมดก็เพื่อให้ได้การยอมรับจากภาครัฐจากสังคมและจากประชาชนถึงตอนนี้พวกเขาจะพ่ายแพ้แต่ก็บรรลุจุดมุ่งหมายความต้องการของพวกเขาถูกเติมเต็ม ยินดีด้วยยินดีด้วย อธิบดีสี่ประกบกำปั้นขึ้นให้สมาชิกแพทย์แผนจีนพื้นบ้านทุกคนและกล่าวขอแสดงความยินดีด้วยครับพวกท่านเป็นกลุ่มแรกบนรายชื่อของหมอรู้แจ้งแห่งแพทย์แผนจีนพื้นบ้านตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปการรักษาของพวกท่านจะไม่ถือเป็นเรื่องผิดกฎหมาย ขอขอบคุณประเทศชาติผู้นำตระกูลฉินกล่าวออกมาอย่างตื้นตันใจ ขอบคุณประเทศชาติผู้นำอีก12คนกล่าวตาม ยินดีด้วยยินดีด้วยหลิวเจิ้นเฉียงและหลี่เคอหมิงเองก็ร่วมแสดงความยินดี ขอน้อมรับเอาไว้ด้วยความขอบคุณ ทั้ง13ตระกูลตอบรับอย่างมีความสุขบรรยากาศมืดมนที่เคยมีล้วนจางหาย หลิวเจิ้นเฉียงหันกลับไปถามอธิบดีสี่ด้วยความสงสัยมาตรการเช่นนี้ควรจะตั้งขึ้นมาได้นานแล้วนะครับแต่ทำไมภาครัฐถึงเพิ่งจะมาประกาศแล้วไม่เคยมีข่าวก่อนหน้านี้เลยอีกด้วย ผู้คนในสนามเองก็ต่างสงสัยไม่มีใครเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน เรื่องนี้ อธิบดีสี่หันไปมองทางซูเย่ หลิวเจิ้นเฉียงสับสนว่ามีอะไรกับซูเย่ หรือจะเป็นไปได้ว่ามาตรการแห่งชาติเองก็เกี่ยวข้องกับซูเย่อีกอย่ามาล้อเล่นนะ อธิบดีสี่ทำสีหน้าลังเลใจก่อนจะกล่าวออกมาว่าได้ยินข่าวลือมาว่าซูเย่เป็นคนยื่นข้อเสนอและเบื้องบนก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากแต่เรื่องจริงเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ เสนอโดยซูเย่พรึบ ทันใดนั้นทุกสายตาก็ย้ายไปหาซูเย่ ใช่ครับซูเย่พยักหน้าไร้การปฏิเสธผมเป็นคนยื่นข้อเสนอเองสำหรับมาตรการนี้ เป็นอันเดียวกับที่เขาเสนอให้เจียงซานอย่างแน่นอนแต่เขาเองก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะได้รับอนุมัติรวดเร็วถึงเช่นนี้ ผู้ชมทุกคนนิ่งเงียบไป เป็นฝีมือของซูเย่จริงเหรอ ซูเย่เป็นคนเสนอหลิวเจิ้นเฉียงเอ่ยขึ้นมาสีหน้าเต็มไปด้วยความตกใจเสนอไปได้อย่างไร ซูเย่ไม่ทันได้ตอบผู้นำตระกูลฉินก็กล่าวออกมาอย่างตื่นเต้น เพราะว่าซูเย่เป็นผู้บริหารแผนการระดับชาติเพื่อพัฒนาวงการแพทย์แผนจีน อะไรนะ ซูเย่เป็นผู้บริหารแผนการพัฒนาวงการแพทย์แผนจีน แล้วเขาไม่รู้ได้อย่างไร ปรมาจารย์ฮัวหลี่เคอหมิงผู้อาวุโสตระกูลเจิ้งและหลิวเจิ้นเฉียงล้วนตกตะลึง ซูเย่มีตัวตนในฐานะนี้ด้วยหรือ เขาไม่ได้เป็นเพียงนักศึกษา เธอได้เป็นผู้บริหารแผนการพัฒนาแพทย์แผนจีนตั้งแต่เมื่อไร หลี่เคอหมิงมองซูเย่และเอ่ยถามอย่างไม่เชื่อ ซูเย่ยิ้มตอบสักพักแล้วครับเบื้องบนมอบหมายให้ผมทำหน้าที่ ไม่สนหรอกว่าเป็นได้อย่างไรแต่พวกเราทั้งหมดขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ผู้นำตระกูลฉินมองซูเย่ทำหน้าเคร่งขรึมและก้มโค้งคำนับให้กับเขาพร้อมกล่าวขอบคุณมาก ผู้นำตระกูลที่เหลือก็โค้งให้กับซูเย่ตามไป พอเถอะครับพวกท่านไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้ซูเย่กล่าวผมเองก็เป็นคนในวงการแพทย์แผนจีนแพทย์แผนจีนก็เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันเป็นหน้าที่ของผมที่จะต้องช่วยเหลือการพัฒนาของวงการไม่จำเป็นจะต้องขอบคุณเลยครับ ผู้อาวุโสตระกูลเจิ้งที่จมอยู่ในความสิ้นหวังก่อนหน้านี้ก็พลันหัวเราะออกมาพร้อมกล่าวชื่นชมพูดได้ดีถูกต้องแล้วล่ะแพทย์แผนจีนทั้งหมดก็ถือเป็นครอบครัวเดียวกัน ตอนแรกฉันก็รู้สึกแย่ที่แพ้แต่ตอนนี้ดูเหมือนฉันจะเป็นเพียงบันไดขั้นหนึ่งสำหรับผู้นำของวงการแพทย์แผนจีนในอนาคตเสียแล้วยิ่งรู้สึกแย่ไปกว่าเดิมอีก ถึงจะกล่าวออกมาเช่นนั้นแต่บนใบหน้าของเขากลับมีรอยยิ้มที่ออกมาจากใจ แน่นอนว่าเขาสามารถก้าวข้ามอุปสรรคในใจของตัวเองได้แล้วยอมละทิ้งเรื่องของการแพ้ชนะลงไป ปรมาจารย์หัวยิ้ม ซูเย่เองก็ยิ้ม หลังจากผ่านไปอย่างเนิ่นนานการฝังเข็มที่เป็นเหมือนศึกแห่งความเป็นความตายอันไม่รู้จบแต่ในความเป็นจริงทั้งหมดนี้นำมาซึ่งความก้าวหน้าของวงการแพทย์แผนจีน จบเรื่องอย่างมีความสุขเช่นนี้ก็ดีกว่าใช่ไหมล่ะ แต้มคุณธรรมบวก 3,000 ทันใดนั้นจิตของซูเย่ก็เกิดการบรรลุขึ้นมา เยอะจัง การปรากฏของแต้มคุณธรรม 3,000 แต้มสร้างความประหลาดใจให้กับซูเย่ แม้เขาจะคาดไว้แล้วว่าจะได้รับแต้มคุณธรรมแต่ก็ไม่คิดว่าจะได้เยอะถึงขนาดนี้ตามปกติแล้วแต้มคุณธรรม1แต้มจะมีค่า 50,000 หยวนดังนั้นทั้ง 3,000 แต้มนี้จึงมีค่า 150 ล้านหยวน ดูเหมือนว่าจะเป็นเพราะมาตรการสินะซูเย่ถอนใจออกมาโชคดีที่ออกมาเป็นแต้มคุณธรรม จากนั้นเขาได้ทำการคิดคำนวณ พบว่าหากรวมกับแต้มคุณธรรมที่เคยได้รับมาขณะนี้เขาก็จะครอบครองอยู่ทั้งหมด 4,500 แต้มซึ่งยังคงเหลืออยู่อีกก็ 5,500 จาก 10,000 แต้ม ยังเหลืออยู่อีกพอตัวเลยซูเย่คิดในใจ หลังจากการรวมตัวกันฝ่าฟันเรื่องมากมายทุกคนก็ได้แยกจากกันไปเป็นที่เรียบร้อย ผู้นำตระกูลทั้ง 13 ทนรอที่จะรีบกลับไปบอกข่าวดีกับทุกคนแทบไม่ไหว ซูเย่ปรมาจารย์และหลี่เคอหมิงเองก็กลับมาสู่มหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนจี้หยาง ระหว่างทาง ซูเย่นำโทรศัพท์ออกมาและส่งข้อความหาซีมินหมิน เอเจนซี่รับสร้างบอร์ดกูข่าวปลอม3แห่งที่ผมเคยให้สืบหาอีกเดี๋ยวก็คงจะมีส่วนเกี่ยวข้องในอนาคต ข้อความนี้ถูกส่งออกไปซูเย่ก็รีบพิมพ์ข้อความหาคงอี้โจวต่อ หาทางปล่อยข่าวว่าผมแพ้แล้วตระกูลเจิ้งชนะให้หน่อยครับ จะทำไปเพื่ออะไรล่ะคงอี้โจวถามกลับถ้านายแพ้แล้วจะอยากเผยแพร่เรื่องไปทำไมไม่กลัวว่าบริษัทเราจะได้รับผลกระทบเหรอ เพราะว่านี่เป็นแค่ข่าวปลอมครับ ซูเย่ยิ้มออกมา เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่ 486 ซูเย่แพ้หรือชนะ ข่าวปลอมเหรอ คงอี้โจวชะงักไปชั่วขณะจากนั้นเอ่ยถามอย่างตื่นตกใจว่าหมายความว่าที่จริงนายชนะ ซูเย่พิมพ์แปลกเหรอครับ มากทำเอาตกใจเป็นบ้าคงอี้โจวตอบกลับมา ซูเย่ที่เห็นแบบนั้นจึงพิมพ์เสริมขอด่วนที่สุดนะครับเรื่องแพร่ข่าว คงอี้โจวก็ตกลงรับปากโอเค ผ่านไปครึ่งชั่วโมงข่าวที่ว่าก็แพร่กระจายไปทั่วทั้งอินเทอร์เน็ต ซูเย่พ่ายแพ้ในฐานะตัวแทนของปรมาจารย์แพทย์แผนจีนแห่งชาติหัวเหรินเชิงกลุ่มแพทย์แผนจีนพื้นบ้านกู้ชื่อเสียงกลับคืนมาได้ในศึกครั้งนี้ ทันทีที่ข่าวออกมาทั่วทั้งโลกออนไลน์ก็ร้อนระอุ แพ้จริงด้วย เฮ้อ ไอ้ฉันก็คาดหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์น่าเบื่อชะมัด สุดท้ายแล้วคู่แข่งของเขาก็เป็นถึงระดับปรมาจารย์แพทย์แผนจีนแค่ได้ประลองฝีมือกันก็ดีแล้ว ยังเป็นนักศึกษาอยู่เลยเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะเทียบเคียงกับระดับปรมาจารย์จริงไหม ถึงจะแพ้แต่ก็ถือว่าไม่แปลกสำหรับซูเย่อย่างไรเสียเขาก็ยังเป็นเด็กอยู่ยังมีเวลาให้เรียนรู้และพัฒนาอีกเยอะ สู้ๆนะซูเย่เป็นเด็กรุ่นใหม่มาได้ไกลขนาดนี้ก็ดีแล้วพวกเราจะสนับสนุนนายต่อไป แน่นอนว่าหลังจากเกิดข่าวขึ้นมาบรรดาทฤษฎีสมคบคิดที่เริ่มเงียบหายไปแล้วก็เริ่มผุดกลับขึ้นมากันใหม่ ซูเย่แพ้จบแล้วนั่นก็ถือว่าปรมาจารย์แพทย์แห่งชาติแพ้เหมือนแค่เอาซูเย่มาเป็นโล่มากกว่าหัวเหรินเชิงนั่นแหละที่ควรจะเป็นคนแพ้คำนวณมาเสียดิบดีเชียว ก็ต้องเป็นไปตามนั้นอยู่แล้วตามที่ทุกคนพูดกันไว้เลย หัวเหรินเชิงตั้งใจชัดๆวางยาอะไรไม่มีหรอกก็แค่ข้ออ้างของเขาถ้าชนะก็ได้ชื่อเสียงว่าสิทธิ์ดีถ้าแพ้ก็ไม่เสียหายมีโล่มนุษย์รับแทนอยู่ ว่ากันว่าคู่แข่งของหัวเหรินเชิงคือเจิ้งเจ๋อซานทั้งสองรู้จักกันมานานแล้วฝีมือของหัวเหรินเชิงก็ได้กว่าเจิ้งเจ๋อซานมาตลอด หัวเหรินเชิงรู้ว่าจะแพ้ก็เลยวางยาพิษตัวเองเหรอ เขาเป็นปรมาจารย์แพทย์แผนจีนวางยาตัวเองก็น่าจะไม่ใช่เรื่องยากมั้ง ภายใต้การก่อกระแสของตัวตั้งตัวตีทั้งหลายทฤษฎีสมคบคิดก็ผุดขึ้นบนโลกออนไลน์ดั่งดอกไม้บาน และพวกเขาก็คอยใส่ไฟเติมเชื้อเพลิงลงไปไม่หยุด สำนักงานใหญ่ทีมสืบสวน สีหมินหมินนั่งยองอยู่บนเก้าอี้กดแป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์ด้วยสองมืออย่างบ้าคลั่งบนจอแสดงหน้าต่างข้อมูลมากมายจนคนทั่วไปไม่สามารถอธิบายออกมาได้ เจอแล้ว เธอหยุดพิมพ์และนำโทรศัพท์ออกมาโทรหาซูเย่ ที่ประตูทางเข้ามหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนจี้หยาง ครับ เพียงเพิ่งลงจากรถบัสซูเย่ก็ได้รับสายจากสีหมินหมิน จากที่ขอมาใน3เอเจนซี่ฉันพบว่ามีที่หนึ่งที่เพิ่งมีการรับเงินมาได้ไม่นานซึ่งเคยรับมาก่อนหน้านี้ด้วยตรงกับช่วงที่นายโดนถล่มบนเน็ตพอดี เสียงของสีหมินหมินยังคงดังต่อฉันเจาะเข้าไปในคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์ของเจ้าของบัญชีได้แล้วตอนนี้กำลังค้นหาประวัติการแชทกับองค์กรข่าวปลอมและเลขที่ UIP ของเขาเดี๋ยวฉันจะส่งไปให้ทีหลัง ได้ครับ ดวงตาของซูเย่เบิกกว้างพยักหน้าตอบรับ วางสายไป ซูเย่กับหลี่เคอหมิงไปส่งปรมาจารย์ฮัวถึงบ้านด้วยกัน หลังออกมาจากบ้านของปรมาจารย์ฮัวซูเย่ก็เดินกลับมหาวิทยาลัยคนเดียว ติด สีหมินหมินส่งข้อความหาเขา เปิดดูก็พบว่าเป็นหมายเลขที่อยู่ IP ซูเย่รีบพิมพ์หมายเลขนั้นลงไปบนนาฬิกาอัจฉริยะอย่างไม่ลังเลระบุตำแหน่งโดยใช้ระบบดาวเทียม หืม เมื่อแผนที่ปรากฏขึ้นมาซูเย่ก็ตะลึงไป สีหน้าของเขาหมองหม่นทันที ตำแหน่งที่ปรากฏขึ้นมาไม่ได้อยู่ในเมืองจี้หยางอีกต่อไปแล้วแต่เป็นบ้านเกิดของเขาเมืองจี้หยวน บังเอิญเหรอ ซูเย่กล่าวออกมาอย่างเรียบเฉยด้วยสีหน้าคงเดิม ระยะทางระหว่างเมืองจี้หยางกับเมืองจี้หยวนนั้นค่อนข้างใกล้กันมากถือได้ว่าเป็นสถานที่ซ่อนอย่างดีของอีกฝ่ายและข้อมูลของเขานั้นแทบจะเป็นสาธารณะหากอีกฝั่งต้องการก็สามารถสืบได้แม้กระทั่งเรื่องครอบครัวของเขา ในเมื่ออีกฝ่ายมีเป้าหมายเป็นเขาและเลือกไปกบดานอยู่ที่จี้หยวน พ่อและแม่ คิดได้เช่นนั้น หมัดของซูเย่ก็กำแน่น สีหน้าอันแสนเยือกเย็นปรากฏขึ้นมาโดยพลัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือมีเหตุผลอื่นไอ้คนนี้มันจะต้องตาย ซูเย่จะไม่ยอมให้ใครใช้ครอบครัวของเขามาข่มขู่ได้ทางเดียวที่จะหยุดยั้งไม่ให้มันเกิดขึ้นก็คือต้องฆ่าพวกมันให้เรียบร้อย ดูเหมือนว่าจะต้องหาทางคุ้มกันพ่อและแม่แล้ว แถมยังมีปรมาจารย์ฮัวกับสองพี่น้องไปจืออีก คนใกล้ชิดคนอื่นเองก็ห้ามลืม อย่างไรก็ตามต้องไปจัดการที่อยู่ที่น่าจะเป็นอันตรายนี้ก่อนจากนั้นค่อยไปดินแดนภูผามหานทีและทำสิ่งของไว้ปกป้องคนอื่น กล่าวจบเขาเรียกแท็กซี่ไปยังสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงแห่งเมืองจี้หยาง ภายในไม่ถึงครึ่งวันหลังจากของอีโจปล่อยข่าวปลอมบนอินเทอร์เน็ตกลุ่มแพทย์แผนจีนพื้นบ้านก็ได้ลงแถลงการเรื่องผลการประลอง หลังการประชันฝีมืออันแสนดุเดือดฝั่งของเราได้พ่ายให้กับซูเย่ในศึกสุดท้ายยินดีด้วยกับฝั่งแพทย์แผนจีนแห่งชาติที่ได้รับชัยชนะพวกเราหวังว่าจะได้เห็นความเจริญก้าวหน้าของวงการแพทย์แผนจีนไปด้วยกัน ในขณะเดียวกัน มหาวิทยาลัยทั้ง 33 แห่งทั่วประเทศก็ได้ออกแถลงร่วมกันความว่า ในศึกสุดท้ายแห่งแพทย์แผนจีนซูเย่ในฐานะตัวแทนปรมาจารย์แพทย์แผนจีนแห่งชาติรักษาคนไข้ไปได้100 รายต่อ 99 รายเอาชนะผู้อาวุโสตระกูลเจิ้งมาได้อย่างฉิวเฉียด ฝีมือของผู้อาวุโสตระกูลเจิ้งนั้นเทียบเท่าหรือมากกว่าปรมาจารย์แพทย์แผนจีนเสียอีกถือเป็นโชคของวงการที่ได้มีผู้เชี่ยวชาญ เช่นนี้ในทางการแพทย์แผนจีนพื้นบ้านพวกเราหวังว่าผู้อาวุโสตระกูลเจิ้งจะคอยนำทางขับเคลื่อนวงการเดินหน้าต่อไปพร้อมทั้งคาดหวังที่จะได้เห็นการเติบโตสุดแสนน่าทึ่งของซูเย่ไปพร้อมกัน ทั้งสองข้อความถูกโพสต์ลงบนเวยป๋อ ผู้คนทั้งโลกอินเทอร์เน็ตก็ตะลึงงัน เรื่องมันเป็นอย่างไรกันแน่ ไหนบอกว่าซูเย่แพ้ แล้วประกาศว่าชนะได้อย่างไร นี่ฉันกำลังอยู่ในมิติเวลาอะไรหรือเปล่าจำได้ชัดเลยว่ามีคนบอกเรื่องซูเย่แพ้แล้วทำไมเขาถึงกลับมาชนะ ไอ้ตัวไหนที่บอกว่าซูเย่แพ้วะมันอยู่ไหนแม่งเอ๋ยซูเย่ชนะโวย อันนี้เป็นถึงประกาศอย่างเป็นทางการของจริงแต่ผลมันกลับตาลปัตรมากไปไหมสับสนไปหมดแล้วใครก็ได้บอกทีตะกนงอเรื่องมันเป็นมาอย่างไร ชาวเน็ตพากันพูดถึงประเด็นนี้ ในขณะที่ทฤษฎีสมคบคิดตัวใหม่เพิ่งก่อขึ้นและกำลังเป็นรูปเป็นร่าง การปรากฏขึ้นมาของแถลงการอันหนักแน่นน่าเชื่อถือก็ทำให้ทุกคนถึงกับตะลึงจนทำอะไรไม่ถูก ทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็ออกประกาศบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ ภายใต้การจับตาดูของทางกระทรวงศึกแห่งแพทย์แผนจีนได้ดำเนินมาถึงจุดสิ้นสุดการประลองนี้ไม่ได้เป็นเพียงการประชันวัดระดับความสามารถกันแต่ยังเป็นการเบิกทาง เพื่ออนาคตของแพทย์แผนจีนขอแสดงความยินดีด้วยกับทางสถาบันการศึกษาทางการแพทย์แผนจีนซึ่งมีตัวแทนเป็นมหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนทั้ง 33 สถาบันสำหรับชัยชนะจากทั้งสองการแข่งขัน และยินดีที่ได้รับชมการแสดงฝีมือสุดอัศจรรย์ของกลุ่มแพทย์แผนจีนพื้นบ้านทางเราตั้งตารอที่จะได้ร่วมงานนดวยกันและร่วมพัฒนาแพทย์แผนจีนให้ก้าวไกลในอนาคต ข้อความประกาศสั้นๆยิ่งเสริมความตะลึงของทุกคนไปอีก ประกาศเป็นทางการขนาดนี้ สรุปแล้วว่าซูเย่ชนะหรอกเหรอ แม่งแม่งแม่งที่จริงซูเย่ชนะเหรอวะ ซูเย่เป็นแค่เด็กนักศึกษาคุงของเขาเป็นถึงผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์แผนจีนระดับปรมาจารย์ยังชนะได้อีกเหรอเขาเรียนแพทย์แผนจีนมาตั้งแต่ออกจากท้องแม่หรืออย่างไร โคตรปาฏิหาริย์เลย ไม่มีใครคิดว่าการประลองที่ดูเหมือนฝีมือของทั้งสองฝั่งนั้นห่างชั้นกันคนละขั้วและฝ่ายที่ผู้คนส่วนใหญ่คิดว่าจะต้องแพ้อย่างแน่นอนอย่างซูเย่กลับเป็นฝ่ายชนะ มันเหนือความคาดหมายเกินไป ผู้ที่ตกตะลึงที่สุดจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากบุคลากรในวงการแพทย์แผนจีน ตอนที่ได้ยินข่าวทุกคนล้วนสงสัยว่าตัวเองหูฝาดไป เป็นไปได้อย่างไรมันไม่สมเหตุสมผลเลยนะ ซูเย่เป็นนักศึกษาที่เพิ่งเรียนแพทย์แผนแค่เพียงปีเดียวเอาชนะผู้อาวุโสตระกูลเจิ้งได้อย่างไร ปลอมปลอมเกินฉันไม่เชื่อ แม้แต่ผู้อาวุโสตระกูลเจิ้งยังอ่านได้อย่างนั้นไม่หมายความว่าซูเย่มีฝีมือระดับปรมาจารย์แพทย์แผนจีนแล้วเหรอ จากหมอรู้แจ้งที่อายุน้อยที่สุดกลายมาเป็นปรมาจารย์แพทย์แผนจีนที่อายุน้อยที่สุดใช้เวลาไปเท่าไหร่ นี่เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ยากที่สุดที่เคยเจอมาในรอบหลายปีนี้เลย และระหว่างที่บุคลากรในวงการแพทย์แผนจีนกำลังหัวปั่นกับเรื่องอันน่าเหลือเชื่อนี้ ก็ได้มีประกาศจากกระทรวงสาธารณสุขออกมาอีกฉบับ มาตรการแห่งรัฐฉบับใหม่เกี่ยวกับการพัฒนาแพทย์แผนจีนพื้นบ้าน แรกเริ่มทุกคนมัวแต่สนใจข่าวที่ซูเย่เอาชนะผู้อาวุโสตระกูลเจิ้งและไม่ได้ให้ความสนใจกับประกาศมาตรการนี้เลยต่อมาคนกลุ่มหนึ่งก็ได้สังเกตเห็น ในไม่ช้าเรื่องก็ได้แพร่ไปยังกลุ่มหมอพื้นบ้านสร้างความสั่นสะเทือนเป็นอย่างยิ่งพวกเขาแทบจะน้ำตาแตกหลังจากรอคอยมาอย่างเนิ่นนานในที่สุดก็กลายเป็นจริง ในที่สุดประเทศชาติก็ให้ความสนใจกับแพทย์แผนจีนพื้นบ้านแล้วโลกวันนี้ช่างสดใส ฮ่าฮ่าสงสัยต้องดื่มฉลองกันสักหน่อยแล้วฉันมีความสุขมากเลยไม่เคยรู้สึกสุขเช่นนี้มาก่อนใครเป็นคนเสนอมาตรการนี้กันนะขอขอบคุณไปชั่วชีวิตเลย ช่างเป็นมาตรการที่ดีเลิศไม่เพียงเพิ่มหนทางให้แพทย์แผนจีนพื้นบ้านในระบบแต่ยังอนุญาตให้มีการสอบใบรับรองอีกด้วยคราวนี้แพทย์แผนจีนก็จะก้าวหน้าได้ไกลยิ่งขึ้นหมอพื้นบ้านได้รับอิสรภาพในการทำมาหากินยอดเยี่ยมไปเลย ผู้ที่เสนอมาตรการนี้ไม่ใช่คนธรรมดาแล้วมีวิสัยทัศน์กว้างไกลถือว่าเป็นสุดยอดคน ทุกคนต่างพากันชื่นชมยกย่อง ในขณะเดียวกันก็มีข้อมูลแพร่ไปอย่างลับๆซูเย่เหรอซูเย่เป็นผู้เสนอมาตรการทุกคนมึนกันไปอีกครั้งไม่มีใครรู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ พวกเขาลองไปถามจากเจ้าหน้าที่รายใหญ่ในวงการแต่ผู้ที่รู้ล้วนปิดปากเงียบไม่แม้แต่จะยอมรับหรือปฏิเสธ ยิ่งทำให้ทุกคนสับสนไปกันใหญ่จนเวลาผ่านไปพวกเขาจึงคิดว่าเป็นเพียงเรื่องล้อเล่น ซูเย่เป็นนักศึกษาจะไปเสนอมาตรการที่เฉียบขาดเช่นนี้ได้อย่างไร นอกจากนี้เขาก็ไม่มีเส้นสายหรือช่องทางให้ติดต่อกับเบื้องบนอีกด้วย ต้องเป็นแค่เรื่องล้อเล่นแน่นอน เมืองจี้หยวนบนดาดฟ้าโรงแรมแห่งหนึ่ง ชนะเหรอ ชายหนุ่มนั่งอยู่บนริมดาดฟ้าของตึกสูง30ชั้นเหลือบมองไปยังสวนที่อยู่ตรงหน้าซึ่งห่างไกลออกไปใบหน้าของเขาปรากฏสายตาอันเยือกเย็น เจ้าเด็กนี่ที่ชื่อซูเย่มันเก่งขนาดนี้เลยเหรอเขาเอาชนะตาแก่ที่มีฝีมือระดับปรมาจารย์แพทย์แผนจีนได้อย่างไร วงการแพทย์แผนจีนที่กำลังจะแตกออกเป็นสองฝ่ายกลับมาหลอมรวมกันได้เพราะประกาศของมาตรการแล้วว่ากันว่าซูเย่เป็นคนเสนออีกด้วย ความคิดเหล่านี้ผุดขึ้นภายในใจของเขา ชายหนุ่มยืนขึ้นเท้าชิดริมดาดฟ้าสายตาลุกโชติช่วงและเพ่งเล็งไปยังสวนเบื้องหน้าเขาอีกครั้ง ที่แห่งนั้น คือที่ตั้งบ้านของซูเย่ ดูเหมือนว่าถ้าอยากจะยับยั้งความก้าวหน้าของวงการแพทย์แผนจีนคงจะต้องกำจัดซูเย่ก่อนเป็นอันดับแรก กล่าวจบเขาเก็บโทรศัพท์ลงไปหันหลังและเตรียมตัวออกจากโรงแรมทว่าเพียงแค่หันไปเขาก็ต้องสั่นสะท้านไปทั้งร่าง บนดาดฟ้าที่แม้แต่พนักงานโรงแรมยังขึ้นมาได้ไม่ง่ายนักกลับมีร่างอันคุ้นเคยปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา ซูเย่ ไม่จำเป็นที่จะต้องคิดหาวิธีกำจัดฉันหรอกเพราะฉันจะมากำจัดแกถึงที่ก่อนซูเย่จ้องอีกฝ่ายตาเขม็ง